มาดูกันตรงนี้เลยดีกว่าครับ รัสเซียนะครับใครบอกว่ารัสเซียเนี่ยเป็นเรื่องที่เงียบหายไปตอนนี้ก็ยังยอมตรงครับว่าการรบราก็ยังมีอยู่ การให้ความช่วยเหลือจากโลกตะวันตกก็ยังมีอยู่นี่ล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโจไบเดนเนี่ยจะส่งความช่วยเหลือทางการทหารทางการทหารอีก หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทไปให้กับประเทศยูเครนถึงได้บอกว่าศึกนี้ยาวจริงๆแล้วก็ดูแล้วจะไม่จบง่ายๆนะฮะแล้วก็แน่นอนครับว่าเมื่อไม่จบง่ายๆและภาคธุรกิจก็เห็นแล้วครับว่าไปไม่ไหวแน่ๆ IKEA ครับตัดสินใจขายธุรกิจ ในประเทศรัสเซียออกทั้งหมดและก็ที่สำคัญพนักงาน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนตอนนี้เสี่ยงสูงที่จะตกงานแล้วนะครับ IKEA นะครับก็ถือว่าเป็นห้าง modern trade ที่คงคอนเซปต์ของการเป็นห้างที่ขายเกี่ยวกับเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ที่คุณสามารถนำไปประกอบเองได้ที่เรียกว่าสไตล์เป็น ดี ไอ วาย เนี่ยครับพักหลังเนี่ย IKEA ก็ประสบปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคิดโมเดลใหม่ๆเพื่อที่จะตอบโจทย์ในสภาวะเศรษฐกิจที่งอนแง่นล่อแร่แล้วก็ถดถอยกันทั่วโลกจากตั้งแต่สองปีที่แล้วในเรื่องของการเจอโควิด สิบเก้า เจอการล็อกดาวน์ธุรกิจทำไปลำบากถึงจะเปิดออกมาแล้วก็มาเจอปัญหากับปีนี้ซึ่งเป็นภาวะของสงครามรัสเซียยูเครนและไปทำให้เงินเฟ้อพุ่งสูงขนาดนี้ลดกำลังซื้อตัดกำลังขายและก็ทำให้ต้นทุนในการประกอบกิจการเพิ่มสูงกับภาวะดอกเบี้ยที่ตามขึ้นมานะครับสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อตอนเดือนมีนาคม IKEA เคยบอกแล้วว่า จากผลที่สงครามรัสเซียเกิดขึ้นและมาตรการคว่ำบาตรของนานาชาติและ IKEA เองก็เป็นบริษัทสัญชาติประเทศสวีเดนซึ่งอยู่ในโลกตะวันตก และก็ยึดถือเกี่ยวกับเรื่องของหลักการในการทำธุรกิจก็คือห่วงใยในชีวิตของมนุษยชาติ มีนาคม IKEA ก็ประกาศแล้วนะฮะว่าในที่สุดเนี่ยเขาก็จะเดินหน้าในการที่จะทยอยยุติ ธุรกิจของ IKEA ในประเทศรัสเซียลงครับแต่ด้วยสิ่งที่ว่ายังไม่สามารถจะยุติได้ทันทีคือประกาศวันนี้พรุ่งนี้ปั๊บออกเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้เหมือนอย่างกรณีของแมคโดนัลล์เห็นไหมฮะบอกว่าจะหยุดยุติการขายทั้งหมดแต่ก็ใช้เวลาพอสมควรกว่าที่จะถอนแบรนด์ออกสัญลักษณ์ก็ไม่มีจนกระทั่งมีมหาเศรษฐีคนใหม่ซื้อไปเนี่ยต้องใช้เวลา IKEA เคยประกาศตอนมีนาคมนะว่าจะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างปิดสาขาถึงขั้นพิจารณาถอนธุรกิจออกจากรัสเซียและก็จำนวนพนักงานทั้งหมดกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนก็จะยังคงจ่ายเงินเดือนอยู่ จนถึงสถานการณ์ที่สามารถจะเคลียร์ทุกอย่างได้ลงตัวนะครับและในคืนที่ผ่านมานี่เอง IKEA ก็ประกาศชัดเจนแล้วนะครับว่าในที่สุดเนี่ยนะครับ IKEA จะทำการขายโรงงานประกอบจะทำการปิดสำนักงานออฟฟิศรวมไปถึงสาขาและก็จะมีการลดจำนวนพนักงาน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนที่อยู่ในประเทศรัสเซีย เนื่องจากว่า IKEA เขาก็ให้เหตุผลนะฮะ IKEA เขาให้เหตุผลอย่างนี้ครับว่าจนถึงปัจจุบันนี้นี่นะครับ สถานการณ์ต่างๆเนี่ยไม่ได้มีพัฒนาการในทางบวกเลยซึ่งก็หมายถึงสถานการณ์ที่อยู่ในประเทศรัสเซียเนี่ยนะครับเมื่อไม่มีพัฒนาการในทางบวกเลยนี่นะครับและสิ่งสำคัญคือขณะเนี้ยความเลวร้ายของสงครามหรือว่าความย่ำแย่ของสงครามเนี่ยยังคงมีต่อไปโอ้นี่เป็นแถลงการณ์จากอิเกียเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับห่วงโซ่ของการผลิตและห่วงโซ่ทางภาคธุรกิจเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเกิดขึ้นในรัสเซียหรือว่าทั่วโลกขณะนี้เนี่ยนะครับได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงและก็เรื้อรังจนในที่สุดเนี่ยนะครับอิเกียเนี่ยไม่สามารถจะประเมินว่ามันจะเกิดความเป็นไปได้ในการที่จะทำธุรกิจต่อไป อย่างไรเลยนะครับเนี่ยเป็นแถลงการออกมาจากกลุ่มอิงกากลุ่มอิงกาเนี่ยนะครับก็คือเป็นธุรกิจที่ร่วมนะทำธุรกิจกับอิเกียเพื่อที่จะเปิดสาขาร้านของอิเกียที่อยู่ในประเทศรัสเซียทั้งหมดเนี่ยนะครับทีนี้พอเขาให้เหตุผลอย่างนี้ก็ชัดเจนครับว่าอิเกียเนี่ยเข้ามาเปิดธุรกิจในประเทศรัสเซียเนี่ยยี่สิบสองปีผ่านมานะครับซึ่งการทำธุรกิจถึงยี่สิบสองปีผ่านมาแล้วก็ค่อยๆเปิดสาขามีโรงงานผลิตในแต่ละเมืองสำคัญของประเทศรัสเซียเนี่ยนะครับช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่ามีกำไรกำไรนะครับชาวรัสเซียเองก็ให้การยอมรับในผลิตภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์นะครับตามสไตล์ของ Modern Trade ของของอิเกียมาตลอดจนกระทั่งเนี่ยนะครับมีการจ้างงานของพนักงานในประเทศรัสเซียเนี่ยสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับใน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเนี่ยนะฮะจะมีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คนที่ทำงานให้กับกลุ่มอิงกาซึ่งก็เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับหรือว่าลิขสิทธิ์ร่วมทำธุรกิจกับอิเกียอยู่เนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าณขณะนี้ยังจ่ายเงินเดือนอยู่นะฮะทีนี้ทางด้านอิเกียเองก็ตัดสินใจครับว่าคงจะต้องลดจำนวนพนักงาน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนหรือถึงขั้นนะฮะจะต้องหยุดจ้างเลยก็มีเพราะว่าโรงงานสาขาต่างก็จะหยุดและไม่เปิดดำเนินการต่อในประเทศรัสเซียต่อไปนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายล่าสุดของธุรกิจโลกตะวันตกซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับแทบจะถอนตัวออกมาอย่างชนิดที่เบ็ดเสร็จสมบูรณ์ในประเทศรัสเซียกันทีเดียวแม้ว่าจะต้องใช้เวลาในการประกาศนะครับอย่างกรณีของอิเกียเนี่ยเขาประกาศมีนาเมษาพฤษภาจนกระทั่งมาถึงเนี่ยอย่างน้อยต้องมีสองเดือนขึ้นไปในการที่จะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างและเป็นการปิดฉากรูดม่านที่สมบูรณ์แบบออกไปนะครับดังนั้นจากนี้ไปนะครับในประเทศรัสเซียเราก็คงจะเห็นนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ย ธุรกิจจากโลกตะวันตกเนี่ยจะต้องเลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งอย่างแน่นอนครับโดยการที่จะต้อง ไม่ปิดก็ถอนตัวออกไอการจะดำเนินการอยู่เป็นเรื่องยากมากๆนะครับและจากนี้ไปผมว่าถ้าท่านผู้ชมหรือใครก็แล้วแต่มีโอกาสได้กลับไปที่ประเทศรัสเซียไม่ว่าจะเป็นมอสโกหรือว่าเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กหรือว่า คัมคัตชาเมืองอะไรต่างๆที่ดังๆเนี่ยนะครับเราคงจะไม่เห็นแบรนด์ตะวันตกอีกต่อไปแล้วมันจะค่อยๆหายไปทีละอย่างทีละอย่างแต่แน่นอนครับจะมีใครสามารถทำได้เหมือนมหาเศรษฐีคนหนึ่งในรัสเซียก็คือว่าเมื่อแมคโดนัลล์หายไปแปดร้อยห้าสิบสาขาเขาก็ซื้อแล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็นแมคโดนัลล์เวอร์ชันรัสเซียเกิดขึ้นมาทันทีกรณีของอิเกียเหมือนกันนะครับแม้จะไม่ระบุจำนวนสาขาที่ชัดเจนว่าเท่าไหร่แต่จะมีมหาเศรษฐีคนไหนหรือไม่ที่จะยอมซื้อสินทรัพย์ทั้งหมดที่เขาจะขายเสร็จแล้วก็ผุดเป็นอิเกียเวอร์ชันของรัสเซียขึ้นมาซึ่งกลายเป็นแบรนด์ใหม่โลโก้ใหม่และก็เรียกชื่อใหม่เป็นภาษารัสเซียท้องถิ่นไปนั่นเองนะครับ